สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Nuplechannel นะคะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ คลิปนี้เป็น Pick a Card อีกแล้วเนอะ คราวที่แล้วถ้าเกิดใครดูไปนะ เปิ้ลเอาใจสาวๆ ใช่ไหมว่าผู้หญิงแบบไหนนะที่เขาจะรักนะ ซึ่งเขาคนนั้นเนี่ยแล้วแต่เลยจริงๆ เปิ้ลไม่ได้ระบุเพศเนอะ อาจจะเป็นหลักๆ คืออาจจะเป็นผู้ชายถูกไหมว่าเขาจะชอบผู้หญิงแบบไหนอะไรเงี้ย แต่ว่าก็มีเพศทางเลือกเนอะ ไม่ว่าจะเป็น LGBTQ ที่เขาชอบผู้หญิงอะเนาะ เขาชอบผู้หญิงแบบไหนอะไรแบบนี้ก็สามารถดูได้ ก็เลยกลัวหนุ่มๆจะน้อยใจค่ะ รอบนี้เราก็เลยมาทำคลิปว่าผู้ชายแบบไหนที่เขาจะรักเหมือนกันเนาะ ซึ่งคุณเป็นผู้ชายคนที่มาดูนะ แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นเพศไหนก็ได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นจะเป็นผู้หญิงก็ได้เป็นหลัก หรือว่าอาจจะเป็น LGBTQ ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเรามาดูกัน ใครที่แบบมีในใจเนอะ เราลองมาดูค่ะว่าเราตรงกับ character ที่เขาชอบไหม หรือว่าเขาจะชอบคนแบบเราไหมคะ มีไพ่ให้เลือก 5 กองเหมือนกันเลยนะ 1 2 3 4 5 เลือกจากเลขก็ได้ค่ะว่าเราชอบเลขไหน หรือว่าเราจะมองจากสำรับไพ่ก็ได้ค่ะ เรารู้สึกว่ากองไหนมันสะดุดสายตาคุณมากที่สุดเนอะ เมื่อนึกถึงคนคนนั้นนะที่คุณอยากรู้ว่าเขาชอบผู้ชายแบบไหนนะ อะไรแบบนี้เนอะ แล้วก็เลือกกองนั้นได้เลย แล้วเราเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้มันมีให้เลือก 5 กองเลยแบบจุใจ แล้วก็กองหนึ่งจะไม่พูดยาวมากอย่างที่บอกนะ จะพยายามนะคะ เพราะว่าใช้ไพ่ไม่ได้เยอะมาก เรามีใช้ไพ่ทาโร่นะคะ แล้วก็ไพ่สุขีเนาะ แล้วก็ไพ่ พันตาออราเคิลนะ แต่ว่าเป็น zodiac sign เฉยๆค่ะ มาเริ่มต้นกันที่กองที่1เลยเนอะหยิบขึ้นมาแล้วเราเริ่มเลย คนที่เลือกกองที่1มาค่ะ เปิดไปพร้อมๆกันเลย เปิ้ลยังไม่ได้เห็นไพ่เลยนะ 3 เหรียญ 1 ดาบ แล้วก็ 5 ดาบ ว้าว ต้องบอกอย่างนี้เลย คนคนนี้นะ เขาชอบผู้ชายที่เป็นคนที่แบบเหมือนเพื่อน สามารถปรึกษาได้ทุกเรื่อง สามารถมีอะไรพูดกันตรงๆ ไม่ใช่แบบว่าหนีปัญหานะ เป็นคนที่ชอบเผชิญปัญหา คือใครที่เป็นคนที่ชอบหนีปัญหา คือเปิ้ลเชื่อว่าหลายๆคนนะ บางทีเวลามีปัญหาไม่อยากปะทะใช่ไหม แล้วก็จะใช้วิธีการนิ่งเงียบ หรือว่าเดินหนี หรืออะไรก็ตาม แต่ว่าคนคนนี้ที่คุณถามถึงอะ เขาไม่ชอบนะ เขาชอบมีอะไรเคลียร์ๆ พูดกันไปเลย เป็น3เหรียญ คือมีอะไรถ้ามีปัญหาเนี่ย ขอให้พูดกันตรงๆ หาทางแก้ปัญหาเขาเรียกปรึกษาหารือถกเถียงกัน แล้วก็มีความเป็นเพื่อนค่ะ เขาไม่ได้ชอบคนที่แบบมุ้งมิ้งนะ ไม่ได้ชอบคนที่แบบต้องสวีทหวานโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาต้องการคนที่แบบเป็นเพื่อนได้ เป็นคนช่วยกันทำมาหากิน เป็นคนที่แบบว่ายืนหยัดได้ด้วยตัวเอง มีปัญหาอะไรก็ไม่หนีปัญหาอย่างที่บอก หนึ่งดาบเขาชอบคนที่มีความเข้มแข็ง เขาชอบคนที่สู้ชีวิตนะ เหมือนกับว่าไม่ได้พึ่งพาคนอื่น เป็นคนที่สามารถยืนได้ด้วยลำแข้งเพราะฉะนั้นคุณต้องลองดูค่ะว่าคุณสามารถทำได้ไหม เขาชอบคนที่เป็นผู้นำ สามารถพึ่งพาได้ เป็นคนที่ไม่ได้ง้อใคร แล้วก็ไม่แคร์สังคมด้วย หมายความว่าไอ้ไม่แคร์สังคมมันไม่ได้แปลว่าแบบไม่แคร์ world แบบว่าไม่สนใจว่าทำอะไรถูกอะไรผิดนะ แต่หมายความว่า จะไม่ฟังเสียงคนอื่น มีความดื้อนิดๆนึกออกปะเหมือนว่าเราเชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง มีความมั่นใจในตัวเอง คือถ้าเกิดคนอื่นบอกว่าอย่าไปคบกับเขาเลยเขาไม่ดีหรอกนู่นนี่นั่นแต่คุณบอกว่าเรารู้ว่าเรารักกัน เพราะฉะนั้น เราจะฝ่าฟันไว้ด้วยกันอะไรแบบเนี้ยเปิ้ลคิดว่าเขาเหมือนกับว่าไม่อยากให้ฟังกระแสสังคมเยอะ บางคนเหมือนจะเป็นคนที่แบบว่าพอคนอื่นมาพูดแล้วหูเบาเชื่อคนง่าย หรือว่าแบบสมมุติถ้าเกิดว่าแม่ไม่ปลื้มก็จะไม่รักอะไรแบบเนี้ยประมาณเนี้ยเนอะซึ่งเขาจะไม่โอเคเหมือนกับว่าคุณจะต้องมั่นใจในตัวเอง ดูแลตัวเองได้ตัดสินใจปัญหาได้เนอะแล้วก็ยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง คือเป็นคนมีความเป็นผู้นำสูงเหมือนกันนะมีความเป็นเพื่อนนะแล้วก็พูดตรงๆก็ค่อนข้างจะชอบผู้ชายแมนๆลุยๆนะเท่าที่เปิ้ลรู้สึกสำหรับกองนี้นะต่อมาไพ่สุขีบ้างค่ะว่าแล้วไพ่สุขีลายอาจจะบอกว่าเป็นยังไงอันนี้ไพ่ทาโร่บอกเราเนาะไพ่นี่โอ้โห ใช่เลยไหมกล้าหาญเนี่ยเป็นไพ่ดาบขึ้นมานะแล้วก็ขึ้นมาอันนี้แปลว่าเป็นคนที่กล้าเผชิญหน้าอย่างที่เปิ้ลบอกคือถ้ามีอุปสรรคปัญหากล้าเผชิญหน้าไม่หนีปัญหาคืออุปสรรคในที่เนี้ยมันหมายถึงว่าอุปสรรคของตัวเองด้วยนะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องล้มลุกคลุกคลานในเรื่องการงานการเงินหรือว่าในเรื่องความรักก็กล้าจะเผชิญหน้าพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาแล้วหาทางออกร่วมกันจับมือกันไปในการแก้ปัญหาเนี่ยเห็นไหมไม่ว่าปัญหามันจะใหญ่โตแค่ไหนเขาก็พร้อมที่จะต่อสู้อย่างเงี้ยคือถ้าเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่กล้าหาญนะแบบว่ายืดอกผายไหล่ผึ่งอย่างเงี้ยเขาจะแบบปลื้มมากเขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นแมนคุณมีความเป็นผู้นำอยากพึ่งพาอยากแบบเหมือนดูแลเขาได้ในบั้นปลายหรือใดๆก็ตามอะไรประมาณนี้เนาะคือว้าวมากนะเพราะว่าเมื่อกี้เป็นยังไม่ได้เปิดไพ่ขึ้นมาดูก่อนนะว่ามันมีอะไรบ้างต่อมาไพ่ Zodiac Sign ค่ะนี่เขาชอบคนที่เป็น Aries เฮ้ยต้องบอกเลยนะว่าราศี Aries เนี่ยหรือราศีเมษอ่ะก็คือคนที่กล้าหาญเพราะราศีเมษอ่ะมันคือราศีนักรบเนี่ยคือมันขึ้นมาเนี่ยทั้งทาโร่ทั้งสุขีแล้วก็ทั้ง Zodiac Sign มันคิดว่าเหมือนกัน ถ้าเกิดเขาชอบคนที่เป็นลักษณะแบบราศีเมษนะคุณถ้าคุณไม่ใช่ราศีเมษนี่คือไม่เป็นไรนะแต่แค่ว่าโอเคถ้าคุณเป็นราศีเมษด้วยนะเขาก็อาจจะชอบคุณเนาะกับอีกอันนึงคือเขาชอบคนที่ character แบบเมษอย่างที่เปิ้ลบอกเมษเนี่ยมันคือราศีนักรบเขาชอบคนที่มีความเป็นแบบคุณเข้าใจความแบบพวกทหารตำรวจหรือแบบความเป็นนักรบไหมคือกล้าหาญกล้าได้กล้าเสียกล้าเผชิญหน้ากล้าลุยเป็นแบบสมมติถ้ามีอะไรก็เป็นคนกลูทางก่อนเป็นคนเริ่มก่อนไม่ใช่แบบไปหลบหลังเพื่อนอะไรเงี้ยแบบเนี้ยเขาจะไม่ชอบเหมือนกับว่าถ้ามีปัญหาแบบยืดอกเลยหรือว่าปกป้องปกป้องคนในครอบครัวปกป้องเขาได้ปกป้องทุกคนอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มีความเป็นนักรบอะคือกล้าเผชิญหน้าคือไม่กลัวไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคอะไรแบบนี้เนาะชัดเจนมากสำหรับกองนี้นะแล้วก็เขาอาจจะชอบคนที่แบบว่ากระตือรือร้นเนาะราศีเมษเนี่ยมันเป็นอะไรเป็นธาตุไฟใช่ไหมแปลว่าเขาไม่ได้ชอบคนที่แบบว่า ช้าๆเนิบๆนุ่มนวลอะไรป้าถึงบอกว่าเขาไม่ได้ชอบคนโรแมนติกคนละมุนละไมอะไรมากนะเขาชอบคนตรงๆเคลียร์ๆมีอะไรพูดกันเคลียร์ๆไปเลยอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ทำอะไรกระฉับกระเฉงไม่ใช่แบบช้าๆคือแบบว่ารอก่อนคิดก่อนคิดวนไปวนมาอย่างเงี้ยเขาจะไม่ชอบนะอันนี้คือกองที่1ตรงกับคุณบ้างไหมคะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะต่อมากองที่2แล้วมากองที่2ไพ่ทาโร่ที่ขึ้นมานะขอดูก่อน Empress 4 เหรียญแล้วก็ Death ว้าว เขาชอบคนที่แบบ ทำให้เขาสุขสบายนะมันคิดว่านะถ้าเกิดเขาชอบผู้ชายแบบไหนชอบผู้ชายที่เหมือนยกย่องเขา Empress หมายถึงว่ายกย่องให้เขาเป็นเหมือนแบบเป็น Empress เนอะเป็นจักรพรรดินีหมายความว่า ดูแลพัดวีเอาใจใส่เท่าที่จะทำได้ไม่ได้แปลว่าคุณต้องรวยนะแต่หมายความว่า เขาเข้าใจว่าคุณได้ทำตามความแบบสุดความสามารถในการที่จะดูแลเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินในเรื่องความชีวิตความเป็นอยู่การเอาใจใส่ในเรื่องความรู้สึกดูแลอะไรอย่างเงี้ยคือเขาชอบคนดูแลเอาอกเอาใจค่ะแล้วก็ดูแลเรื่องการเงินด้วยเห็นไหมสี่เหรียญคือเป็นคนที่ คิดมากเรื่องการเงินในที่นี้หมายความว่ารู้จักใช้รู้จักวางแผนในเรื่องการเงินประหยัดไม่ใช่ว่าใช้เงินฟุ่มเฟือยหรือว่าไม่รู้จักวิธีการหาเงินอะไรแบบนี้เนอะคือเขาจะชอบคนที่แบบไม่ได้ใช้เงินป๋าไม่ได้ใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายหรือว่าเป็นคนที่แบบว่า เหมือนใช้เงินแบบไปในทางที่ไม่ถูกต้องอ่ะเอาเงินไปให้เขาเงี้ยเขาชอบนึกออกปะแต่ว่าไม่ใช่ว่าคุณเอาเงินไปใช้ของคุณเองแล้วก็แบบไม่เหลือเก็บอย่างเงี้ยเขาจะไม่ชอบคือถ้าคิดเอาเงินไปลงทุนวางแผนแล้วก็มีความรู้ในด้านการเงินเนี่ยเขาจะชอบมากนะแล้วไพ่เดทก็เป็นไพ่ใบหนึ่งที่เขาชอบคนที่มีความแบบ เข้มแข็งเนอะสามารถผ่านวิกฤตปัญหาไปได้เหมือนกันเนอะคือหลายๆคนอะผู้ชายอะไม่ว่า character ผู้ชายที่ผู้หญิงหรือเพศไหนก็ตามนะที่ต้องการคือถ้าเกิดเขาชอบผู้ชายไปแล้วว่าเขาต้องการความเป็นผู้นำใช่ไหมเขาก็จะชอบคนที่ปกป้องได้ด้วยความว่าเราก็เป็นแบบวัฒนธรรมไทยเนาะไพ่เดทก็เป็นอีกใบหนึ่งค่ะที่เขาจะชอบคนที่แบบสามารถผ่านวิกฤตปัญหาได้ด้วยความเข้มแข็งเนอะมีความแบบลึกซึ้งนะแต่ว่าพอเป็นเดทเนี่ยมันคือราศีพิจิกด้วยเขาอาจจะชอบคนที่มี character แบบราศีพิจิกด้วยคือ มีความ intense ค่ะคือชอบคนที่ชัดเจน รักแบบสุดก็คือแสดงออกเลยถ้าไม่ชอบหรือไม่อะไรเงี้ยก็แสดงออกไปเลยอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าถ้าเจอกันแล้วต้องแบบเหมือนสามารถสื่อสารกันได้ในทางแบบจิตวิญญาณอะหมายความว่าไม่ต้องมานั่งบอกกันว่าฉันคิดอะไรแต่ว่าสามารถเข้าใจ จนถึงเบื้องลึกได้อะเหมือนกับว่าเขาแค่แบบมองหน้าคุณคุณรู้เลยว่าเขาคิดอะไรอะไรแบบเนี้ยซึ่งถามว่ามันยากไหมมันก็อาจจะยากนะถ้าเกิดคนที่คุณถามถึงเป็นผู้หญิงอะมันก็คิดว่า เขาอาจจะชอบผู้ชายที่แบบว่ามีความลึกซึ้ง ในจิตวิญญาณลึกซึ้งแบบลึกซึ้งแบบว่าแบบมีความ intense ในเรื่องความรักความสัมพันธ์มีความแบบทุ่มเทกับความรักอะไรเงี้ยตายแทนกันได้อะไรเงี้ยยกย่องเขาเป็นจักรพรรดินีอย่างที่บอกใช่ไหมคือดูแลเขาเหมือนจักรพรรดินีพัดวีเอาใจใส่แล้วก็เหมือนแบบอ่ะ perfect แหละมันคิดว่านะก็คือใส่ใจเขารักเขาแบบจริงใจแสดงออกอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ต้องบอกว่าคนคนนี้เขาชอบคนที่เซ็กซ์ดีด้วยนะเพราะว่าไพ่พิจิกอ่ะก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่มีความแบบ ดื่มด่ำหรือมีความที่แบบว่าเรื่องเซ็กซ์ต้องดีอ่ะต้องบอกแบบนี้เนอะเพราะฉะนั้นคนคนนี้เขาก็ชอบคนที่แบบดูแลทุกอย่างดีหมด ชัดเจนแบบนั้นนะ เอามาไพ่สุขีบ้างค่ะไพ่สุขีเขาบอกว่าชอบคนที่มีน้ำใจค่ะเนี่ยไพ่ราศีพิจิกก็เป็นราศีธาตุน้ำเนอะก็เป็นคนที่มีความละมุนละไมมีน้ำใจเหมือนกันนะคือมีน้ำใจช่วยเหลือผู้คนได้นะแต่เปิ้ลคิดว่าในที่เนี้ยน่าจะเหมือนถึงว่ามีน้ำใจดูแลเธอมากกว่าดูสิเห็นไหมคือแบบผู้ชายนะอันนี้สมมุติถ้าไม่มองว่าเป็นคุณยายนะแต่มองว่าเป็นผู้หญิงอะไรอย่างงี้นะก็คือเขาชอบคนที่แบบว่าดูแลเอาใจใส่ใส่ใจรายละเอียดนะ ดูแลให้เหมือนจักรพรรดินีอย่างที่บอกคือแบบว่ายุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมซึ่งแต่ละคนทำไม่เหมือนกันคือเปิ้ลไม่ได้คิดว่าเขาจะต้องแบบว่าโอ้ใช้เงินเปย์นู่นนี่นั่นถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้มีเงินขนาดนั้นแต่ว่าคุณแสดงออกว่าคุณได้ดูแลเขาอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เปิ้ลคิดว่าโอเคนะนึกออกไหมมันไม่ได้แปลว่าต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินอย่างเดียวนะเพราะว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่แบบอยากได้คนที่ไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยนะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้แบบว่าคุณจะต้องซื้ออะไรที่อู้ฟู่หรือว่าดูแลเขาโดยการใช้เงินเยอะอะเปิ้ลไม่ได้คิดว่าต้องเป็นขนาดนั้นนะคะอ่ะต่อมาไพ่ zodiac sign ค่ะ Libra Libra เป็นราศีตุลนะเขาอาจจะชอบคนราศีตุลก็ได้ราศีตุลถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นคนราศีตุลนะ character มันคือ ดูแลตัวเองค่ะ อย่างน้อยนะก็คือต้องเป็นคนที่แบบว่าดูแลตัวเองดูดีอะแต่งตัวดีเข้ากับกาลเทศะดีแล้วก็เป็นคนประนีประนอมราศีตุลเนี่ยเป็นคนที่แบบว่ามีวิธีพูดที่เก่ง มีไม่ชอบความรุนแรงชอบการสื่อสารชอบพูดคุยกันเหมือนแบบว่าหาทางออกร่วมกันด้วยวิธีการประนีประนอมจะไม่มีใครที่แบบเป็นฝ่ายชนะฝ่ายแพ้นะจะไม่ทะเลาะแบบนั้นแต่ว่าจะพยายามหาทางที่จะทำให้ความสัมพันธ์หรือว่าไม่ว่าปัญหาอะไรเนี่ย win-win นึกออกปะคือแบบว่า หาจุดตรงกลางร่วมกันแล้วแบบไปด้วยกันได้จะไม่แบบว่าตบตีไม่ใช้ความรุนแรงอ่ะไม่ชอบคนที่ใช้ความรุนแรงอ่ะกองนี้นะชอบคนที่ละมุนละไมรักกันด้วยแบบลึกซึ้งด้วยจิตวิญญาณอ่ะเปิ้ลคิดว่าแบบเหมือนคุยกันแล้วเคลียร์คุยแล้วเข้าใจเหมือนแบบว่ามองตารู้ใจมีรสนิยมคล้ายๆกันพูดคุยเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยคนคนนี้เขาจะชอบแบบนี้เนาะแล้วก็มีน้ำใจคอยดูแลเขาเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นกองนี้ชัดตรงที่ว่าให้ดูแลเอาใจใส่ นะแล้วก็คุยกันรู้เรื่องหลักๆจะเป็นแบบนี้เนาะอ่ะต่อมากองที่3ค่ะมา ไพ่ทาโร่นะกองที่3มาลุ้นไปด้วยกัน1ถ้วย Lovers ว้าวแล้วก็ Queen ถือไม้ว้าวเขาชอบผู้ชายที่ดูแบบ กะล่อนกะล่อนนิดหนึ่งนะวันว่านะดูเป็นคนที่บอกว่า friendly พูดเก่งมีเสน่ห์เป็นคนที่แบบว่าอ่อนโยนโรแมนติกก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าคล้ายๆผู้ชายเจ้าชู้นิดนึงนะนึกออกปะเหมือนว่า คุยเล่นสนุกสนานมีคนห้อมล้อมเยอะแล้วก็แบบว่าเป็นคน friendly เข้าหาก่อนคนคนนี้ที่คุณถามถึงมันคิดว่าเขาชอบคนที่เข้าหาก่อนเหมือนแบบสามารถไปทำความรู้จักเขาได้ก่อนอะไรเงี้ยเป็นคนที่แบบกล้าแสดงออกไพ่ King ถือไม้ก็เป็นไพ่ของการที่เขาอาจจะชอบคนที่เป็น workaholic ค่ะชอบคนที่เป็นแบบว่าเป็นผู้นำชอบคนที่แบบว่าบ้างานชอบคนที่แบบ มีคือผู้หญิงส่วนใหญ่นะอันนี้เป็นขอพูดว่าผู้หญิงเนอะจริงๆจะเป็น LGBTQ ก็ได้แต่ว่าคนที่มาดูเป็นผู้ชายใช่ไหมคือเขาก็ชอบคนที่มี character แบบ ลุยๆเป็นคนที่แบบเป็นผู้นำก่อนอะเพราะฉะนั้นถ้าจะจีบก็คือต้องเป็นคนจีบเขาก่อนไม่ใช่ว่าเขาให้เขาเป็นคนจีบอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่พร้อมลุยอย่างการงานก็ดูเป็นผู้นำดูมีความแบบมีความมั่นใจในตัวเองสูง ผู้หญิงหลายๆคนนะก็ชอบผู้ชายมากๆคือจริงๆเขาอาจจะไม่ได้ชอบผู้ชายเจ้าชู้นะแต่เขาชอบผู้ชายที่มีความมั่นใจในตัวเองซึ่งคนเจ้าชู้มักจะมั่นใจในตัวเองนึกออกปะมันก็เลยเหมือนกลายเป็นว่าอ้าวจริงๆแล้วผู้หญิงชอบคนเจ้าชู้เหรอไม่ใช่นะผู้หญิงอ่ะชอบผู้ชายมั่นใจในตัวเองแต่ผู้ชายมั่นใจในตัวเองมักจะเป็นคนเจ้าชู้นึกออกไหมเพราะฉะนั้น character ที่เขาชอบเขาชอบคนที่แบบว่า friendly มี connection สังคมเข้ากับเพื่อนฝูงได้ดีเข้ากับเพื่อนของเขาได้ดีเข้ากับ connection ของเขาได้แล้วก็เป็นคนปรับตัวเก่งเข้ากับคนได้ง่ายแต่งตัวดีรสนิยมดีแล้วก็ บ้างานเนี่ยคือ character คล้ายๆคนเจ้าชู้เห็นไหมที่มันบอกมั่นใจในตัวเองนะทำงานแล้วก็แบบว่าชอบทำกิจกรรมออกไปข้างนอกมีความแบบมี charisma มีแรงดึงดูดอะไรแบบเนี้ยกองเนี้ยค่อนข้างชัดเลยว่าชอบคนแบบว่าดูแบบกรุ้มกริ่มนิดนึงนะต่อมาไพ่สุขีค่ะจะบอกว่ายังไงบ้างว้าวร่มรื่น ฮะชอบคนสบายๆเมื่อกี้ว่าเขาชอบคนสไตล์แบบชิลๆไม่ได้ซีเรียสไม่ได้จริงจังอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอยู่ด้วยแล้วเย็นเห็นไหมอยู่ด้วยแล้วแบบสนุกจังเลยมีความสุขร่มรื่นอะไรอย่างเงี้ยบางทีจริงๆเขาชอบคนอยู่บ้านก็ได้นะไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าอยู่ด้วยแล้วสบายใจใช่ไหมคะหรือว่าชอบดูแลบ้านชอบแบบตกแต่งบ้านแบบอะไรแบบเนี้ยก็ได้นะคือมีความสุขที่ได้อยู่ด้วยจะอยู่ที่บ้านหรือจะอยู่ที่ไหนก็ได้อะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าต้องทำให้เขารู้สึกร่มเย็นสบายอะไรแบบนี้ต่อมาไพ่โซดิแอคค่ะออกมาบอกว่า ราศีพิจิกกองนี้ก็มีราศีพิจิกเหมือนกันเหมือนกองที่2เนอะกองเนี้ยราศีพิจิกก็คือว่าคุณอาจจะเป็นคนราศีพิจิกคุณก็จะได้กินขาดเข้าไปในระดับหนึ่งละแต่ถ้าเกิดคุณไม่ใช่คนราศีพิจิกนะเขาชอบคน character แบบนี้คือคนละมุนละไมค่ะพิจิกเนี่ยเป็นคนธาตุน้ำใช่ไหมคือจะมีความนุ่มลึก จะมีความแบบก็จะถามว่าเป็นคนเจ้าชู้นิดๆก็ได้นะเพราะว่า Scorpio ก็เป็นคนธาตุน้ำที่แบบมีความนุ่มลึกนะมีแบบความลับเหมือนกันมีความแบบเฮ้ยต้องค้นหาอะไรแบบเนี้ยก็จะคล้ายๆผู้ชายกรุ้มกริ่มเจ้าชู้เหมือนกันแต่ก็เป็นคน friendly เข้ากับคนง่ายค่ะเนอะแต่ว่าด้วยความเป็นพิจิกเนี่ยสิ่งที่จะมีก็คือเป็นคนที่แบบ อารมณ์ลึกซึ้งโรแมนติกรักแบบรักก็คือแบบต้องทุ่มเทความรักมีความโฟกัสในเรื่องความรักอะแบบสามารถตายแทนกันได้แบบสามารถดูแลแบบ ได้แบบเต็มที่อะเหมือนแบบในละครอะนึกออกไหมเหมือนกับว่าแบบว่าฉันสามารถตายแทนเธอได้นะอะไรแบบนี้คือรักก็รักสุด ถ้าไม่รักก็คือแบบไม่ชอบเลยอะไรเงี้ยเป็นคนค่อนข้างจะสุดโต่งเขาชอบคนแบบนั้นนะคือคนแสดงออกแบบตรงไปตรงมาจนแบบจริงๆเลยแต่ว่าก็มีความนุ่มลึกด้วยนะเพราะฉะนั้นก็เป็น character คนแบบคนกรุ้มกริ่มโรแมนติกแหละนะสำหรับกองที่3ต่อมากองที่4ค่ะมาไพ่ทาโร่สำหรับกองที่4คือคนคนนี้เขาชอบผู้ชายแบบไหน Devil ว้าว ชอบคนเซ็กซี่ค่ะ แล้วก็เด็กถือเหรียญ แล้วก็ The Magician ว้าว มีไพ่ Major Arcana 2ใบเลยนะ ขำตรงที่ว่า ออกมาเป็น Devil ใบแรกนะ คือเขาชอบคนที่หน้าตาดี ถ้าไม่หน้าตาดีก็ต้องเป็นบุคลิกดี โปรไฟล์ดี อะไรอย่างเงี้ย คือดูแล้วแบบดูเซ็กซี่ ดูแบบน่าค้นหา ดูแล้วแบบมีแรงดึงดูดทางเพศ อะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างสูง คือบางคนแบบโอ๊ยไม่เห็นมีเลย คือจริงๆอะถ้าเกิดหน้าตาไม่ดีก็คือบุคลิกดี นึกออกปะ แล้วก็แบบดูโดยรวมอะคือดูดี แล้วก็แบบเซ็กดี เป็นคนที่แบบว่า มีแรงดึงดูดอะ ดูแบบ คือบางทีอาจจะดูแบบ เขาอาจจะชอบคนที่ดูเซ็กซี่อะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะ แล้วก็เด็กถือเหรียญค่ะ คือเป็นไพ่ของการที่เขาอาจจะชอบคนที่เด็กกว่าก็ได้นะ คนคนนี้นะ เขาอาจจะชอบคนที่แบบเด็กกว่า แล้วก็เป็นคนที่เป็นเด็กก็จริง แต่ว่ามีความมั่นคง เป็นผู้ใหญ่นะ เพราะว่าเป็นไพ่เหรียญเนาะ คือแบบว่าเป็นคนที่มั่นคงในความรักแต่ว่าเป็นเด็กกว่าได้เนอะ จะได้มีความมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยเนอะ แล้วก็แบบ อาจจะชอบคนที่แบบ มีความมั่นคง คือไม่ได้ชอบคนที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เขาค่อนข้างจะชอบ comfort zone นะ เขาชอบคนที่แบบชอบผู้ชายที่ทำอะไร routine ก็ได้ เหมือนกับว่า เป็นคนมั่นคงอะ คือรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนทำอะไรอย่างไร จะได้ไม่ต้องกังวลหรือไม่ต้องกลัวแบบนี้ก็ได้ Magician เขาชอบคนเก่งนะ ชัดเจนมากเลย คือแบบชอบคนที่พูดจาดี การสื่อสารดี เป็นคนมีไหวพริบ ปรับตัว มีเหมือนสมมติถ้าเขาปล่อยมุกอะไรมา แล้วคุณแบบ get อะ อย่างเงี้ยเขาจะชอบ คือเขาชอบคนที่แบบว่าไล่ตามทัน ปล่อยมุกแล้ว get ไม่ใช่งง ไม่ใช่พอปล่อยมุกมาเสร็จอะไรหรองงแป๊กอย่างเงี้ย ไม่ชอบ แล้วก็เวลามีปัญหาเนี่ยสามารถปรับตัวแก้ไข มีไหวพริบอะ มีไหวพริบในการแก้ไขปัญหา แล้วก็พูดจาดี นึกออกปะ พูดจาดี เข้ากับสังคมได้ มีแบบความคิด คิดวิเคราะห์ คือ Magician นี่คือการเนี่ยเขามีไพ่ไม้ถ้วยเหรียญดาบเนี่ยคือหมายความว่าการสื่อสารทั้ง4ด้านเลยนะ ฟังพูดอ่านเขียนนึกออกปะ คือเขาชอบคนที่มี skill ในเรื่องการสื่อสาร ชอบคนคุยกันรู้เรื่องภาษาเดียวกัน แบบเป็นคนฉลาดอะไรแบบเนี้ยนะ เทือกๆนี้ คือทั้งเซ็กซี่แล้วก็ฉลาดด้วยนะ แต่ว่าก็เป็นคนมั่นคง คือไม่ใช่แบบกะล่อนนะ นึกออกปะ เขาไม่ได้ชอบคนกะล่อนนะกองเนี่ย แต่ว่ามีไหวพริบ นึกออกปะ มันเป็นเส้นบางๆ ระหว่างความกะล่อนที่เป็นศรีธนญชัยกับความมีไหวพริบอะ ในการปรับตัวนะคะ ต่อมาไพ่สุขีค่ะ ชอบคนปะทะ อันนี้ไม่ใช่ชอบคนชวนทะเลาะนะ แต่หมายความว่าชอบคนที่พูดจากันด้วยเหตุผล ไม่ได้ชอบคนหงอ ไม่ใช่แบบว่า แบบกินอะไรดี อะไรก็ได้แล้วแต่เธออะไรเงี้ย เขาจะไม่ชอบ เขาชอบคนที่มีความคิดเป็นของตัวเอง อาจจะแบบว่า ไปกินร้านนี้ไหม นู่นนี่นั่น สามารถพูดคุย ตกลง discuss ถกเถียงกันได้นะ เป็นไพ่ของการปะทะ คือพร้อมสู้อะ พร้อมไฟ พร้อมลุย ไม่ใช่หงอหงอนะ เขาไม่ได้ชอบคนแบบนั้น ต่อมา ไพ่ราศีค่ะ Aquarius เป็นไพ่ราศีกุมค่ะ ราศีกุมนะ คือคุณอาจจะเป็นดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็ได้นะ ถ้าคุณมีเป็นราศีกุมคุณเขาก็อาจจะชอบคุณ character แบบนี้ แต่ถ้าคุณไม่แน่ใจลองฟังค่ะ character ของคนราศีกุมคือเป็นคนมีความทันสมัย เป็นคนคิดนอกกรอบ คิดอะไรแบบว่าแบบมีไอเดียแบบมีมุมมองที่ไม่เหมือนคนอื่น แต่ไม่ใช่ในด้านไม่ดีไม่ใช่แปลกนะ แต่ว่าเหมือนแบบมองหาจุดเล็กๆ แล้วสามารถสร้างโอกาสได้ เป็นคนทันสมัยค่ะ Aquarius เป็นไพ่ของการที่แบบว่า พูดถึงคนที่ทันสมัยตามเทคโนโลยีตามข่าวสารรู้เรื่องอะคือเขาคุยเรื่องข่าวอะไร สมมติตอนนี้ข่าวแตงโม คือรู้เรื่องไม่ใช่แบบว่าอะไรเหรอยังไงเหรอหรือตอนนี้ที่แบบรัสเซียกำลังบุกยูเครนคือรู้ไหมอะไรแบบเนี้ยนึกออกไหมคือเป็นคนที่ตามข่าวพอสมควรไม่จำเป็นต้องรู้ลึกแบบว่าเป็นถึงนักปราชญ์นะแต่หมายความว่าคือถามอะไรก็รู้เรื่องอะคืออยู่ในสังคมโลกอะแล้วก็เหมือนแบบว่าทันสมัยแล้วก็สามารถแบบปรับเปลี่ยนตัวเองเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดีอะไรแบบนี้นะแล้วก็รักเพื่อนค่ะ Aquarius ก็เป็นราศีที่รักเพื่อนเป็นราศีที่มีความหวังทำเพื่อมวลมนุษยชาติด้วยนะแปลว่าเป็นคนมีน้ำใจชอบช่วยเหลือเพื่อนฝูงมีคนห้อมล้อมเยอะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคุณลองดูว่าตรงกับคุณไหมนะคะกองที่4แล้วนะต่อมากองสุดท้ายค่ะกองที่5นะ เขาชอบผู้ชายแบบไหนที่จะแบบตกหลุมรักเลยนะได้แบบเห็นแล้วแบบปิ๊งเลยนะคิงถือถ้วย6ไม้ แล้วก็คิงถือดาบว้าว เขาชอบคนที่แบบเหมือนเป็นคนสอง character ในตัวเองนะมีทั้งคิงถือถ้วยและคิงถือดาบนะคือเป็นคนที่อ่อนโยนละมุนละไมค่ะเป็นคนโรแมนติกด้วยนะแต่ก็มีความเด็ดขาดคือนึกออกปะคือเขาชอบคนอ่อนโยนแต่ว่าไม่ชอบคนที่แบบว่าตัดสินใจไม่ได้แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าคนตัดสินใจได้แล้วพูดจาห้วนขวานผ่าซากคุณเข้าใจใช่ไหมคือเหมือนกับว่าเขาชอบทั้งอ่อนโยนและพอถึงเวลาที่จำเป็นจะต้องตัดสินใจก็สามารถตัดสินใจได้อย่างดี ในเวลาที่ไม่ต้องตัดสินใจอะไรก็แบบพูดจาดีอ่อนโยนอ่อนหวานเข้าอกเข้าใจอะไรแบบเนี้ยเนาะแล้วก็เป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีค่ะมีความมั่นคง บางทีเขาอาจจะชอบคนที่เป็นข้าราชการด้วยก็ได้นะแบบมียศมีตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยคือมีการงานที่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยได้นะคือเป็นแบบเป็นคิงกับคิงเห็นไหมแล้วมีไพ่6ไม้คือเขาชอบคนที่พึ่งพาได้อาจจะเป็นคนที่แบบดูภูมิฐานเนาะ ชอบคนที่อายุแก่กว่านะเป็นคิดว่าอย่างนี้เพราะว่ามันจะมีเหมือนตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงแล้วมียศถาบรรดาศักดิ์หรือว่ามีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงเนอะแต่ว่ามีความอ่อนโยนแล้วก็มีความเข้มแข็งในเวลาเดียวกันอย่างที่บอกมันเหมือนมีแบบ2ด้านนะคืออ่อนโยนด้วยแต่พอถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจหรือมีปัญหาสามารถโชะได้เนี่ยเขาชอบคนแบบนี้แล้วก็มีหน้าที่การงานที่มั่นคงนะเป็นคนที่มีความอดทนสูงด้วยสามารถฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาได้ดี นะแล้วก็อ่อนโยนอะโรแมนติกอะ นั่นแหละค่อนข้างชัดเหมือนกันกองนี้ต่อมาไพ่สุขีค่ะ บอกว่าว้าวเก็บซ่อนความรู้สึกเขาอาจจะชอบคนที่ไม่ค่อยแสดงออกนะเพราะว่าไพ่คิงถือดาบกับไพ่คิงถือถ้วยก็เป็นไพ่ของคนที่แบบว่านิ่งๆเนิบๆเย็นๆสบายๆแปลว่าถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยไม่ใช่แบบว่ากระโชกโฮกฮากเป็นคนที่แบบมีกาลเทศะนิดนึงนะเป็นคิดว่านะเพราะฉะนั้นเขาจะชอบคนที่แบบว่ามีอะไรก็เก็บถึงบอกว่าเขาชอบผู้ใหญ่ไงคือคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่จะรู้จักกาลเทศะรู้ว่าเวลาไหนเหมาะสมควรจะแสดงออกยังไงเป็นคนที่มี EQ นึกออกไหมคือไม่ใช่แบบว่าไม่พอใจแสดงออกทางสีหน้าหรือว่าไม่โอเคแบบทำลายข้าวของหรืออะไรเงี้ยเขาจะไม่ชอบเขาชอบคนที่แบบสามารถอดกลั้นได้เป็นคนมีความอดทนสูงเหมือนที่เมื่อกี้มันพูดนะเพราะไพ่หกไม้ค่อนข้างชัดว่าเวลามีอุปสรรคปัญหาก็สามารถฝ่าฟันจนถึงประสบความสำเร็จได้แม้ว่ามันจะใช้เวลานานก็ตามเพราะฉะนั้นเขาจะมีความอดทนสูงเนี่ยเขาชอบคนที่มีความอดทนมีความอดกลั้นมีความเป็นผู้ใหญ่รู้จักกาลเทศะอะไรอย่างเงี้ยเนอะไม่แสดงออกในสิ่งที่แบบ ดูไม่ดีต่อสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยเก็บกดความรู้สึกหรือเก็บซ่อนความรู้สึกได้ดีต่อคนอื่นนะต่อมาไพ่ราศีค่ะ นี่ค่ะเป็นไพ่ราศีคนแบกงูอันนี้เปิ้ลก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนอะเพราะว่าเขาเรียกอะไรนะไพ่แบบเด็กซินี่จริงๆ12ราศีมีแค่12ราศีแต่ว่าอันนี้เขามี13ใบเขาบอกว่าราศีคนแบกงูเปิ้ลคิดว่าคนนี้ก็คือเป็นคนที่มีตำแหน่งมียศนั่นแหละเป็นคนที่กล้าหาญเป็นคนที่สามารถฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาได้ค่อนข้างจะมีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะเห็นไหมเขาอะจับงูด้วยได้ด้วยมือเปล่านะถ้าตีความตามหน้าไพ่อย่างที่เปิ้ลรู้สึกนะคือเป็นคนที่รู้ว่าอะไรควรไม่ควรถามว่าเขาไม่แสดงออกความรู้สึกก็จริงแต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่กล้าหาญแปลว่าถ้ามันถึงเวลาที่เหมาะสมหรือจำเป็นต้องตัดสินใจเหมือนคิงถือดาบเขาจะสามารถฝ่าฟันและเผชิญหน้าได้แต่ถ้าไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมหรือไม่ได้จำเป็นจะต้องออกโรงเขาก็จะนิ่งๆเนิบๆเป็นคนแบบอ่อนโยนละมุนละไมแบบคิงถือถ้วยนึกออกไหม นี่คือ character ของคนที่เขาชอบค่ะจบไปแล้วนะทั้ง5สำรับนะหวังว่าจะชอบ5กล่องเนอะยังไงก็มาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะว่าตรง character ของคุณไหมนะแล้วก็คนคนนั้นเขาชอบคนแบบนี้จริงๆไหมก็มาพูดคุยกันได้ขอบคุณที่ทุกท่านมากเลยนะคะที่เข้ามารับชมค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ